อ้าวกราบสวัสดีครับ พี่น้อง พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน เมื่อนี้เฮาก็มาลงด่างครับ ที่หมายบ่อกุ้งครับพี่น้อง วันหยุด วันอาทิตย์ วันพักผ่อน บ่ได้พักผ่อนหรอกครับ มาหาปลา มาครับ ลุงนัทครับพี่น้อง ปากท่อน้ำไหลครับพี่น้อง มาชมนำกันครับ ว่าสิมีปลาอยู่บ่ นี่ครับพรานเฮา เจ้าของช่องครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง
สิลงมาแหได้เอาหรือว่าลงไปแล้ว
<laughs> สงสัยน้ำสิพัดแหหนีเบิดนะครับพี่น้อง <laughs> คือสิกองกันอุยุอยู่หรอกครับ โอ้ จอมซีครับ หลังจากไปหว่านแหมาครับ ปลาแหก็ได้อยู่บาง 4-5 โลแหละครับ นี่เฮากลับมาจากหว่านแห เฮาก็มากลับมายามด่างครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ นี่กำลังไล่ยามครับพี่น้อง รอชมว่าสิหมานหรือบ่หมาน
เงียบ ตกหลุม โอ้ย เลิกนี่
เอารอชมครับผม พอมีอยู่ครับ แต้มแรกครับผม เบิ่งนำกันไกลๆครับ พ่อแม่พี่น้อง
แต้มแรกของตาข่ายครับ เอาแหได้มาอยู่เติบหนึ่งอยู่หั่นน่ะ นี่ครับ ตาข่าย 7 เซน ตัวใหญ่ดอกซ้ำนี่แหละ ปลายังบ่แน่นดีๆ เป็นปลานิลดิ โอเคพี่น้อง ไป ตามต่อครับ
มิดซีรีเลยครับพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งครับ บ่หมานซ้ำแหพี่น้อง มื้ออื่นจั่งสิมากู้กลับครับ รอเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่าสิได้อีกบ่ หมานอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันใกล้ๆครับ ตากล้องกำลังสิย่างเข้ามาหา มาเบิ่งว่าสิได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อยครับ
นี่ครับ ปลาลูกผสม หัวดำๆ ปลานิ่นผสมกับปลาหมอสีบ้างพี่น้อง แน่นเนื้อมันแน่นเนี่ย แน่นก็ปลานิ่นครับเนื้อเนี่ยเนื้อสันเนื้อพวกนี้แน่นกว่าแซ่บกว่าครับ แซ่บกว่าปลานิ่นแท้ อันนี้ปลานิ่นผสมหมอสีครับโอเคพี่น้องติดตามต่อครับ
ปลาตะข่ายบ่หมานซ้ำแหครับพี่น้องเอ้ย
สองตัว
ได้สองตัวอ่ะ หลังจากเฮา ยามดางแล้วเฮาก็สิมา งุ้มแหครับเอาแหขึ้นพี่น้อง หว่าน มาไว้ ก่อนสิไปดาบยามด่างครับพี่น้อง มารอลุ้นนำกันครับว่าสิ ตุกตักตักติกติกบ่ เอ้า สัมผัสบ่ เงียบมิด อิมซิมครับพี่น้อง
ใจเย็น ลี่อยู่
คือบ่ รอลุ้นนำกันครับ
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ
มาดินเดียวกันละเฮ้ย ไอ้กล้องที่ไก่ตาย
เอาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆชัดๆนำกันครับ
เอาดีไป สองสอง
สองหุ่นครับพี่น้อง
โอ้โห
ตัวใหญ่บ่
โอ้ยุบไผ่แท้ไหน เอาบนมีหลายก็ดีอยู่บ่
รอลุ้นตอนเอาขึ้นครับพี่น้อง เสี้ยนแหเฮากำลังมุดครับ โผล่ขาซี้ขึ้นฟ้าปะงางครับพี่น้อง
บัวบูกัน บูตัวงามเลย
เบิ่งนำกันเดี๋ยว
ว่าตะกล้องอยู่ไกลแท้ตะกล้อง
ตากล้องซูมให้เบิ่งครับ
ไกลแท้ตะกล้อง
ปูบูใหญ่ครับ
เหลืออยู่ ปนิ่น โอ้ตะกล้องอยู่ไกลว่าลงมากข้างล่าง
มันสั้นเนี่ย รอลุ้น เบิ่งนำกันครับ ว่าสิมีอีกบ่ นำกันใกล้ๆครับพี่น้อง
รุ่นที่ติดตะไคร่ครับ รุ่นเดียวกันเลย แสดงว่าสรุปเลยแล้วว่า เฮาน่าสิหว่านแห <laughs> ดีก็ใส่ตะไคร่
รอลุ้นอีกครับว่าสิมีอีกบ่ นี่แต้มที่สองครับ ครับสัมผัสเลยครับลุงนัทเหยียบหัวปลาค่อไว้ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง เอารอลุ้นนำกันครับ ว่าสิใหญ่ส่ำใดครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับรอลุ้นนำกันครับ น้ำลึกครับพี่น้อง ผ่านว่าหลุดมือว่าซั่น หลุดมือได้แต่ว่าอย่าออกแหเด้อครับ เบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิใหญ่ส่ำใด เอ้ยของแท้ครับพี่น้องเบิ่ง
ต้ม
เบิ่งใกล้ๆครับ
เอา นั่น
จับไม้แล้วมันถ่ายรูปนำ
โอเค
เดี๋ยวถ่ายรูปไปเบิ่งครับ
อึ๊บอึ๊บ
โอเคครับพี่น้อง นี่เฮาก็มาฮอดบ้านนะครับฮอดบ้านที่พักเฮานะครับ ปลาที่เฮาหามาได้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ นี่นะครับพอได้ต้มมื้อแลงครับผม ได้ประมาณ5-6 โลอยู่ครับ ฝาก ติดตาม ชื่อเพจนะครับ หากินซามตาย BY ลุงนัทครับ ฝากติดตาม กด ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
ลุงจะไปตัดเอา
วันนี้ กะหมานอยู่ครับมีแต่ปลานิลล้วนๆครับน้ำมันท่วม คลองที่เคยไปครับ ที่ออกข่าวว่าเพิ่นจับแข่จับจระเข้ได้ครับ น้ำท่วมแถวบางกะเจ็ด ก็เลยลองพาน้องไปเบิ่งใส่ตะไคร่บ่ได้ครับ
เอาลุงสิขี่หยัง
ใส่ตะไคร่ได้
บ่น้อยอยู่เด้อ
แต่ปลาขาวน้อยครับปลาสลิดตัวหนึ่งนี่ อันนี้ว่านแหเราล้วนเลยครับเนี่ย น้องนี่ว่านแหเบิดเลย เอาไปน้องกันฝากคือน้องท็อปบอกครับพันท็อปบอก หากินซามตาย by ลุงนัทครับ
นอนตื่นมา
สำหรับคลิปนี้ก็
น้อย
สวัสดีครับ